ก็ก็ก็ยังเอาง่ายๆคือยังทำอะไรคุณแซนไม่ได้
เอาเห็นทำอะไรได้หรือเปล่าล่ะคะ
อืมก็นั่นแหละผมก็ก็ ก็คำถามคือว่าสามปีที่แล้วนะครับที่เป็นคดีเนี่ยก็มีที่มันจะกระทบผิวคุณแซนได้เนี่ยก็น่าจะเป็นคดีคุณคุณชัยวัฒน์เนี่ยเป็นคดีแรก
<laughs> โอ้ยอ่ะเถอะค่ะสู้บอกเขาสู้ๆลุงสู้เถอะลุง
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ว่าจะลุงไหนให้สู้เถอะ
ไม่ก็คือก็คือก็อ้าวจริงจริงหรือเปล่าว่าคดีคดีแรกที่ที่คุณแซนโดนแล้วมีผลกระทบเพราะต้องขึ้นศาลก็คือคดีคุณชัยวัฒน์ใช่ไหม หรือหรือหรือคุณแซนจะบอกว่าไม่ใช่อีก
ประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาขอย้ำรอบที่สองนะคะเพราะฉะนั้นคนเลวหน้าไหนมันจะมา
ไม่ใช่
กล่าวหาอะไรใครมันเป็นเรื่องปกติการที่ว่ามากระทบฉันเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
มันต้องมีการกระทบทำให้ฉันต้องแบบ จากบ้านไปอยู่ในเรือนจำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อยค่อยว่ากัน
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นเรื่องธรรมดาส่งทนายไปมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
อันนั้นน่ะคือตัดสิน ตัด อันนั้นเขาเรียกว่าตัดสินถึงถึงที่สุดแล้วครับคุณแซนแต่ผมกำลังจะบอกว่าและก็ข้อหาที่คุณชัยวัฒน์กับฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้กล่าวหานะครับแต่คุณชัยคุณแซนไปฟ้องเขาก่อนแล้วก็ฟ้องกลับไม่ใช่เหรอครับ
เนาะ เมื่อกี้นี้ชี้แจงไปแล้วนะคะ
ก็ถูกต้องไงครับผมถึงได้บอกไง
เมื่อกี้ การที่ไปฟ้องเขาก่อนเนี่ยคือทุกอย่างเป็นความฟ้องด้วยความจริง
อ่า
ทุกประการนะคะแต่เพียงแค่ว่ามันมีคนที่หน้าด้านทำเลวและยังมากล้าจะกล้าฟ้องคนอื่นเขากลับเหลือเชื่ออันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงใครไม่ได้หมายถึงคดีนี้นะคะ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้พูดลอยๆ
คุณ คุณแซนไปฟ้องเขาก่อนแล้วคุณแซนแพ้คดีนะ
ฟังใหม่นะคะฉันฟ้องเขาก่อนด้วยความสัตย์จริงทุกประการด้วยข้อเท็จจริงทุกประการในสิ่งที่เขาทำกับแซนเพราะฉะนั้นการที่เขาจะฟ้องฉันกลับเพราะว่าพวกแซนไม่ได้เตรียมหลักฐานอะไรให้แน่นหนาเพราะว่าไม่คิดจะต้องเอาให้ถึงที่สุดในวันนั้นเพราะสงสาร
อ่ะ โอ้
ลองไปย้อนดูได้ค่ะ
ไม่ใช่ครับคุณแซนแพ้คดีก็คือแพ้คดี
ว่าช่วงนั้นในประวัติเขาเนี่ย คุณจะพูดยังไงก็ได้ค่ะเอาเป็นว่าการที่เขาฟ้องกลับให้มีผลกับชีวิตฉันก่อน
แพ้คดีก็คือแพ้คดีครับ เออ
อ่ะตรงถ้าเกิดคุณจะพูดว่าแพ้ก็ได้ไม่ติด
คุณแซนต้องยอมรับว่าคุณแซนแพ้คดีก็คือแพ้คดีไปอ้างอย่างอื่นไม่ได้ว่าเอ้ยฉันไม่มีหลักฐานฉันฟ้องจริงคำถามคือถ้าคุณแซนฟ้องจริงแล้วเป็นอย่างนั้นจริงทำไมศาลตัดสินให้คุณแพ้ล่ะครับ
แล้วแต่เอาที่จะพูดได้ไม่ติดค่ะ ฟังใหม่นะคะเพราะว่าไม่ได้เตรียมหลักฐานที่จะ
ไม่เกี่ยว
สู้ให้ถึงที่สุด
ไม่เกี่ยวคุณแซนคุณจะเตรียมคุณจะอ้างยังไงก็ได้แต่ศาลตัดสินว่ายังไงครับ
มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงศาลยกเพราะหลักฐานไม่พอค่ะ ฟังใหม่นะคะ
ศาลตัดสินว่ายังไงครับ
ฟังใหม่นะคะศาลยกเพราะว่าไม่ได้เตรียมหลักฐานนั้นแน่นหนาพอ
ไม่
คือมันไอหลักฐานที่จะต้องเตรียมเนี่ยไม่ได้เตรียมคุณอย่ามาเป็นทำเป็นหัวเราะคุณไม่ได้ทราบนะคุณไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงแซนทราบเพราะมันเป็นเรื่องของแซนเราไม่ใช่ป้าข้างบ้านอันนี้เรื่องของเราเราทราบข้อเท็จจริงว่า สิ่งศาลยกฟ้องไม่แปลกใจบอกว่าไม่แปลกใจเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรที่ว่าจะต้องไปให้ถึงที่สุดในวันนั้นเพราะฉะนั้นบอกถึงบอกว่าถ้าใครหน้าไหนมันมั่นใจในความมั่นหน้าของตัวเองให้มันฟ้องกลับมาแล้วให้มันมีผลชนะแล้วค่อยเอามาพูดไม่ใช่เพราะว่ายุคนี้คนเลวมันหน้าด้านบอกตรงว่าคนเลวมันหน้าด้านมากๆมันจะมาฟ้องใครก็ได้
คือ คำถามคือจริงๆครับ ผมยอมรับเลยครับคนเลวแม่หน้าด้านจริงๆครับ
มากๆค่ะ
คนเลวบะ คนเลวเนี่ยมันโกหกตอแหลสามปีมันก็ยังโกหกตอแหล กี่ปีมันก็โกหกตอแหลอันนี้ผมยอมรับเลย
ใช่ค่ะ
ว่าคนเลวยังไงมันก็คือคนเลวคนโกหกตอแหลยังไงมันก็มันมันมันก็ตอแหลอันนี้ผมยอมรับสามปีผ่านมามันก็ยังตอแหลเหมือนเดิมมันก็ยังโกหกเหมือนเดิมมันยังไงนี่เหมือนเดิมผมยอมรับเลยครับ
ใช่ค่ะอันนี้เห็นมากับตาค่ะ จริงค่ะแล้วบางคนที่แบบหัวงอกหัวล้านกันแล้วนะยังยังโกหกตอแหลได้แบบเป็นปกติธุระอันนี้เหลือเชื่อ
เออ เออ เออ
จริงๆแต่ว่าไม่ไม่ไม่มาถึงตัวนี้แล้วไม่ได้แปลกใจแล้วค่ะเพราะว่าคนยุคนี้มันหน้าด้านอ่ะก็เห็นอยู่
อ่าแต่แต่คุณแซนต้องยอมรับอย่างคุณแซนแพ้คดีคุณก็ต้องแพ้ต้องยอมรับว่าแพ้
ใช่ ยิ่งแก่ยิ่งด้าน
ถูกต้องไหมจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่คุณแซนแพ้คดีก็ต้องยอมรับว่าความว่าคุณแพ้
อะไรยังไงต่อคะ
อ่าแล้วเขาฟ้องกลับคุณแซนคุณก็ต้องยอมรับว่าเขาฟ้องกลับ
อ่ะก็ถึงถามว่าแล้วยังไงต่อคะก็เป็นระบบกล่าวหาฟ้องกลับก็ฟ้องกลับสิคะ
อ่า
ก็ส่งทนายไปแล้วนะคะก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาพูดในเรื่องที่ว่าเอามาฟ้องกลับเพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องสงสัยเอ่อกังวลนะคะ นะคะ
อ่า เพราะฉะนั้นก็คือผมก็ต้องบอกก่อนว่าวันอันเนี้ยอยากจะบอกอ่ะอ่า วันที่ยี่สิบสามในความคิดเห็นผมว่าเฮ้ยศาลยกฟ้องอันนี้ผมก็บอกว่ายกฟ้องถูกต้องไหมอันไหนที่คุณแซนแพ้คดีผมก็ต้องบอกคุณแซนแพ้คดีอันไหนที่คุณอ่าเขาฟ้องกลับคุณแซนคุณแซนก็ต้องยอมรับว่าเอ้ยเขาฟ้องกลับและคดีที่คุณชัยวัฒน์ฟ้องเนี่ยไม่ใช่เขากล่าวหาคุณแซนนะเขาฟ้องกลับคุณแซนเพราะคุณแซนแพ้คดีเขา ถูกต้องไหม ยอมรับไหมอันนี้ อ่า
ไม่ต้องอธิบายเรื่องเดิมซ้ำๆไหมอะ
ส่วน อ่าส่วนวันที่
เอาเรื่องไปเรื่องอื่นกันดีกว่าไหมคะ
ส่วนวันที่ยี่สิบสองนี้ถูกป่ะ
ค่ะ
คุณแซนก็ไปสู้คดีเอาแพ้ชนะค่อยว่ากัน
เอาเอาเอาให้มาให้เป็นเรื่องให้ได้ก่อน
เป็นแล้วเป็นคดีแล้วไงก็ผมก็บอกเป็นคดีแล้วไง
เห็นไปยืน เห็นไปยืนหน้าอ่อยๆอยู่สภ.นนท์และเอ็นดู ไม่ก็น้อยเหลือเกินนักข่าวเขาไม่สนใจแล้วก็แบบโอ้ยเอารอเอาใจช่วยแล้วกันค่ะอยากทำอะไรก็ทำค่ะ
อืม เออ
เอ็นดูมาก
แต่อันเนี้ยคุณแซนบอกว่าถ้าคุณแซนบอกว่ายังไม่เป็นคดีอันนี้ผมขอผมขอบอกว่ามันเป็นคดีแล้ว
ขอบคุณค่ะที่ช่วยยืนยันเพราะว่าเวลาฟ้องกลับมันไอ้นี่มัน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 จะได้มีหลักฐานยืนยันมี
อ่า เป็นคดีแล้ว อ่า
ค่ะ
คืออย่างนี้เอาเอาหลักฐานยืนยันจากผมนะคุณไม่ต้องไปเอาหรอกคุณไปเอาที่ช่อง พี พี ที วี เลยเขามีการโชว์ด้วยมีการโชว์ไฟเลย
ค่ะ ค่ะอ่าแล้วมีเรื่องมีประเด็นไหนอีกไหมคะที่สงสัยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องเดิมๆแบบนี้ก็เบื่อแล้วค่ะ
มีการโชว์ไฟเลย ช่อง ช่องพี พี ที วี ช่องแปดอันเนี้ยเขาลงไว้เห็นชัดคุณแซนไปเอาได้เลย
ค่ะไอส่วนในช่องไอไอเรื่องที่เมื่อกี้นี้ทางคุณสงสัยว่าคุณอัจฉริยะพูดหรือเปล่าเนี่ยออกทุกช่องเลยนะวันนั้นยังเป็นข่าวดังอยู่เหมือนกันช่องแปดอมรินทร์ทุกอย่างทุกทุกช่องออกหมดเลยคือที่คุณอัจฉริยะออกมาพูดว่าคนบนเรือเอาแตงโมไปขายสี่แสนบาทอะพูดกับปากเลยค่ะไม่มีนักข่าวเอาไปพูดเองค่ะ ไปลองไป
อืม
ลองพิมพ์ดูตอนนี้ก็ได้ค่ะลองพิมพ์ดูพิมพ์
อ่า
search ดูเลยค่ะมีหลักฐานค่ะ
โอเคโอเคอัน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 นั้นอ่ะอ่าผมก็ยอมรับว่าอ่าผมอาจจะอ่าอาจจะฟังไม่ฟังไม่หมดก็ได้ทุกอย่างทุกอย่างก็ได้อันเนี้ย
อ่า อ๋อค่ะ
อ่าเพราะว่าแต่ว่าถ้าคุณแซนยืนยันอย่างนั้นก็คือตามนั้นครับ
ค่ะ
อ่าโอเคเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ของคุณแซนอยู่แล้วแต่อย่างที่ผมบอกอะแต่แต่ตามที่ผมได้ข่าวมาตามตามที่ผมติดตามข่าวนะผมก็ต้องบอกว่าอันนี้ตามที่ผมติดตามข่าวว่าคุณอัจฉริยะบอกว่าอ่าเอเจนซี่เป็นโอนโอนเงินให้กับ แตงโมสี่แสนอ่าอันเนี้ยผมผมรับทราบแต่ไอ้เรื่องที่คุณพูดเนี้ยอันเนี้ยผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้ยินตรงนี้
อืมค่ะลองลองไปพิมพ์ดูค่ะ
อ่าได้ครับได้ครับอ่าส่วนเรื่องของคุณเอกราชนะครับของคุณเอกราชเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า
ค่ะ เกือบสำลัก
อ่า
คุณเอกราช
อ่าคุณเอกราชเนี่ยนะครับยังไงก็แล้วแต่อ่าเขา
ค่ะ
นะครับก็
ให้ไปเรียนใหม่ดีกว่าค่ะ
มีหลักฐานที่ชัดเจนอะไรที่ชัดเจนตามแบบของเขาสุกว่าส่วนการที่จะบอกว่าเขานะครับเอ้ยไม่ได้เป็นอ่าอะไรอ่ะซึ่งมีการพูดว่า เขาเองเนี่ยนะครับได้รับไปอะไรได้รับเชิญไปบรรยายที่นั่นที่นี่
ไม่ไม่ตรงนั้นตรงนั้นไม่ได้สนใจค่ะแค่สงสสงสัยในความเชี่ยวชาญเฉยๆว่าเชี่ยวชาญอะไรถึงออกมาพูดเรื่องคดีแตงโมผิดหมดเลย
อันเนี้ย ผมก็มีหลักฐาน
เอาอะไรมามั่นคะเอาอะไรมามั่นในความเชี่ยวชาญคะไป
เดี๋ยว
เอาเวลาที่มาวิจารณ์คนอื่นไปหาความรู้ความ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรเพิ่มเติมเข้าตัวเองดีกว่าค่ะ
แป๊บนึงคุณแซน คุณแซนคุณเอกราชเขามาพูดเรื่องของ จี พี เอส อย่างเดียวนะในเรื่องของคดีของน้องแตงโมงั้นผมถามคุณแซนเลย
เพราะเรื่อง จี พีเอส
ว่า
เรื่องรูปอะไรเขาก็พูดหลายเรื่องอยู่นะ
ไม่ไม่ไม่
สรุปเชี่ยวชาญเรื่องไหนเอาไปเอาให้แน่ก่อนสักเรื่องค่ะ
ไม่ผมก็ไม่จะถามว่าอ่ะอย่างกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ถึงสะพานสังฮีแต่เวลา จี พี เอส เป็นเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง คุณจะบอกว่าคุณเอกราชโกหกเหรอ
ฉันก็ไม่ทราบอะค่ะ <laughs> คือจนถึงวันนี้คือถ้าเกิดข้อมูลที่เขา
อ่ะ
พูดหรือทำเป็นเรื่องจริงเป็นแม่นยำมากๆเนี่ยมันต้องมีผลทางกฎหมายแล้วค่ะอันนี้ได้ยินแต่เห่า อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคเพราะว่าตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าคุณแซนกำลังไอ้นี่อะไรแต่ผมบอกแล้วว่าที่คุณเอกราชแกออกมา อันเนี้ยก็คือว่า กำลังตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่าเช่นเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด นะครับอันเนี้ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าถึงสะพานสังฮีแต่ จี พี เอส บอกว่า ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง
ก็ถึงบอกไงคะว่าถ้าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันมีหลักฐานมันยืนยันข้อเท็จจริงได้มันเชื่อถือได้ป่านนี้เจ้าหน้าที่เขาโดนโดนตรวจสอบหมดแล้วค่ะถึงบอกว่าได้ยินแค่เสียงเห่าแป๊กแป๊กแป๊กสิ่งเดียวที่ต้องไปตรวจสอบเนี่ยคือความรู้ความสามารถของคุณเอกราชเองนี่แหละค่ะ
อ่า เดี๋ยว คุณแซน คุณแซน ดี เอส ไอ เขากำลังเขากำลังตรวจสอบอยู่
อืมกำลังงานค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆคุณแซนใจเย็นๆ
ก็เย็นไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เร่งค่ะก็แค่บอกเฉยๆว่า
ใจเย็นๆอ่าใจเย็นๆต้องเข้าใจขบวนการยุติธรรมก็เหมือนกับว่าวันนี้คุณแซนยังสู้มาสามปีถูกต้องไหมแล้ววันนี้
ก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยนี่คะ
ดี เอส ไอ เขาเพิ่งจะทำมาสามเดือนว่าตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมเอง
อ๋อค่ะ
เออมันคนละอย่างกันนะ มัน
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะไม่ต้องอธิบายซ้ำค่ะเข้าใจค่ะ
เออ อ่าโอเคนะ
เข้าใจค่ะ
โอเคสี่ทุ่มแล้วคุณแซนเดี๋ยวไงขอตัวก่อน
ขอบคุณค่ะคุณไนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าแล้วถ้าวันไหนคุณแซนว่างอยากจะขึ้นมาคุยกันอีกก็ได้นะ โอเคนะครับก็ได้อะไรเยอะแยะนะครับ ไม่ต้องรีบเอ่อ โอเค bye bye แซนยิ่งดิ้นยิ่งโป๊ะอ่ะโอเคนะครับก็ได้อะไรเยอะแยะนะวันนี้อ่าคุณแซนมานะครับก็อย่างที่บอกว่าอ่าอยากจะ อยากจะขึ้นเราก็ให้นะครับ อ่า ขึ้นฟีดเลยอ้าวไปซะแล้วสนุกเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าก็เปิดพื้นที่ให้เขานะเปิดพื้นที่ให้เขาในเมื่อขึ้นมาแล้วไม่ต้องมีการด่ากันไม่ต้องมีอะไรกันนะครับนายแซน อันนี้ผมบอกเลยนะครับตัดสินกันเอาเองไอ้นี่กันเอาเองนะครับตัดสินกันเอาเอง พี่เก่งนะสู้คนแถ่ได้ เออสี่ข้างถลอกอ่าผมบอกแล้วไงก็ ตัดสินกันเอาเองไงไอ้นี่กันเอาเอง สงสารเขานะคะเออ ไม่ด่า พี่เอกฉลาดมากเออเปิดให้คนด่าเลยนะเนี่ย <laughs> ด่ากันฉ่ำ คุณเอกหลอกด่า <laughs> ไม่ได้หลอกใครบอกก็หลอกด่าแล้วไม่ได้หลอก <laughs> โอเคนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงสี่ทุ่มฝ่าแล้วเดี๋ยวยังไงขอตัวลงก่อนเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะครับใครที่อยากจะฟังอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับช่วงบ่ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นนะครับเอาขึ้นเอาไว้ที่ช่องนักรบกระดกแล้วพรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่ช่วงนี้กันมากันใหม่นะครับบอกได้เลยวันนี้สนุกมากมันมากนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับฝันดีครับ